สวัสดี สวัสดีแฟนคลับแฟนช่องครับพี่น้อง FC ทุกท่าน กะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ๊เอี้ยงชาแนลแล้วก็อาจประสบโชคพี่น้อง FC รูปแบบแนวทาง มื้อนี้กะ ใกล้มื้อใกล้เว้นเลยเด้อพี่น้อง FC ใกล้วันแล้ว ใกล้วัน หวยออก จะเหลือเวลาอีกไม่กี่วันพี่น้อง FC ทุกท่าน เหลือเวลาอีกไม่กี่วันเนาะ หลายคนหลายคนว่า แอด แนวทางเลขซองเป็นจังไดสติพี่น้อง FC รูปแบบแนวทางโอ้เริ่มอากาศเริ่มเย็นเลยเด้อพี่น้อง อากาศเริ่มเย็นแล้ว ส่งสิลงเม็ดซ้ำเด้นี่ฝนนี่ คือจังไปปล่อยลงมาซั่นเด้พี่น้อง FC วันนี้ ไม่อย่างไรแอดเองสามารถตัด ไอ้ รูปแบบแนวทาง หวยซอง50,000เบิ่ง ว่า ตัดออกมาแล้วมันได้ตัวใดแน่ ก่อนอื่นพี่น้อง FC ทุกท่าน หลังจากที่ปล่อยหวยซองไป ฝันบ่ ฝันพี่น้อง FC ฝันเด้ เพราะว่าลางคนว่าอันหวยซองไปหลายมื้อแล้วแอดเจ้าได้ฝันเกี่ยวกับเลขซองบ่ ฝันเกี่ยวกับเลขตัวนี้บ่ ฝันเกี่ยวพี่น้อง <coughs> มั่นใจบ่งวดนี้ล่ะมั่นใจที่สุดเลยพี่น้อง FC มั่นใจกว่าทุกงวดที่ผ่านมา ก็คือแนวทางเลขซองที่ให้ไปก็คือ682 682นะพี่น้องเด้อ682แต่ว่าบัดนี้ <coughs> แอดเองน่ะฝันเกี่ยว ในลักษณะนั้นนี่พี่น้อง FC ก่อนจะไปเบิ่งตัวเลขว่าเขาตัดได้ตัวใดเพราะว่าระหว่าง682ตัดออกมาแล้วมันสิได้จักคู่แน่ ตัดออกมาแล้วมันได้ตัวใดแน่จังซี่นะพี่น้อง FC รูปแบบแนวทางก็คือเลขซองก็คือ682วันนี้ เขาสิตัดไปจังไดแอดเองนั่นได้บอกตั้งแต่ต้นว่า <coughs> มือไทยมือลงคลิปหวยซองไปนะว่า ลางคนลางคนเพิ่นบ่เข้าใจพี่น้อง ลางคนลางคนเพิ่นบ่เข้าใจเพิ่นว่าสิซื้อไปลักษณะแนวใดแอดถ้ามันมาลักษณะแนวนี้ แอดเองก็ได้บอกอยู่ว่า ทั้งท้ายมันน่ะ ทั้งท้ายมันน่ะ82อ่ะ ให้พี่น้องซื้อขึ้นซื้อลงเอา เพราะว่าแนวทางงวดที่ผ่านมาเพิ่นให้มา306มันออก61จังซี่นะ ก็มีคนถือจังซี่นะเขาเจ้าเลยถามหาอีกนะ บัดนี้ก็เลยสิมา ย้ำว่าพี่น้อง ให้ขยับตัวท้ายขึ้นลงเอา เด้อขยับตัวท้ายขึ้นลงเอาก็สิซื้อ81 82 83ตัวต่อตัว พี่น้อง FC แต่ว่าบัดนี้ ตัดออกมาแล้วมันได้ตัวไหน เดี๋ยวเขาสิแอดเองสิไปลองตัดเบิ่งมื้อนี้พี่น้อง FC แต่ว่าสิเว้าเรื่องความฝันให้ฟังซะก่อน แอดเองน่ะฝันจังซี่พี่น้อง FC ทุกท่าน ตั้งแต่หลังหวยออกเนาะ เอ้ยตั้งแต่หลังปล่อยเลขซองไป แอดนั่นฝันเกี่ยวกับอีปู อีปูพาไปเบิ่งกันสิพี่น้องพระบิณฑบาต รอบแรกเด้ ไปพาไปเบิ่งแบบพระ ผู้เฒ่าใส่บาตร ดำดำมานี่ดำแล้วอะในความฝันนะ ไปเบิ่งผู้เฒ่าสองเฒ่าหนูใส่บาตรเจ้าสันดอก พระน่ะมาเป็นแถวเป็นแถวพี่น้อง FC พระน่ะมาเป็นแถวเลย แต่ว่าใส่แค่สองลูก พระน่ะมาเป็นแถว แต่ว่าใส่แค่สองลูก ในความฝันเนี่ย มันจะ เป็นจังไดสันเดพี่น้อง FC ทุกท่าน แอดเองตีความฝันมาว่า 82นี้บ่รอดวันนี้พี่น้อง FC ทุกท่านจะว่าตัดออกมาแล้วมันสิได้ตัวใดแน่น่ะนะ ฝันเกี่ยวอยู่ฝันเกี่ยวก็เลข82นี่ ว่ามันคักแล้วล่ะงวดนี้พี่น้อง FC ว่ามันแม่นแล้วล่ะ ฝันเห็นอีปูบอกว่าอีปูน่ะพาไปคล้ายๆว่า พาไปตักบาตรยามเช้าไหมพี่น้อง คล้ายๆว่าพาไปตักบาตรยามเช้าแต่ว่าเราพาไปเบิ่งผู้เฒ่าสองคนใส่บาตร ใส่บาตรพระมาหลายๆแค่ใส่แค่สององค์ จังซี่นะพี่น้อง แอดเองเรียกว่า82นี่อยู่แล้วล่ะ แต่ว่าตัวอื่นน่ะตัดออกมามันสิได้ตัวใด พี่อาจสิลองพาแฟนคลับแฟนช่องไปตัดเบิ่งเนาะ ว่ารูปแบบแนวทางสิออกมาลักษณะแนวใด ไปเบิ่งตัวแนวทางครับ เป็นแนวทางหวยซอง50,000ครับพี่น้อง FC ทุกท่านงวดประจำวันที่ 16 ธันวาคม 2567 รูปแบบแนวทางได้มาลักษณะแนวนี้พี่น้อง แอดเองน่ะมั่นใจตัวไทยมั่นใจตัวนี้แหละมั่นใจแฮง แต่ว่าบัดนี้เขาจะตัดไปจังไดนะพี่น้อง FC มันจะได้ออกมาตัวไหนเนี่ยเดี๋ยวไอ้สิลองตัดให้เบิ่งพี่น้อง FC เนาะ ว่ามันได้ตัวไหนเนี่ย นี่พี่น้อง FC มันจะได้มาลักษณะนั้นนี่พี่น้อง FC มันจะได้68 62แล้วก็มา82นี่แต่มันจะตัดได้ซ้ำนี่พี่น้อง FC แม่นบ่ ตัดออกมาลักษณะนี้นี่แม่นบ่ มันก็จะได้62 68จังซี่นะพี่น้อง แล้วก็82 682 แม่นพี่น้อง FC ระวังนะพี่น้อง FC ระวัง6กับ9นำแน่ บัดนี้ <coughs> แอดเองเนี่ยใส่พี่น้อง FC จะไปซี่บัดนี้ตัวเนี้ย มันจะ 81 83จังสี่นะพี่น้อง FC นี่ มันจะเป็นลักษณะนั่นนี่พี่น้อง FC ที่แอดวิเคราะห์ออกมาแล้วได้นี่ รูปแบบแนวทางก็คือเลขช่องก็จะได้ออกมาลักษณะนั่นนี่แหละตัดออกมาก็ได้มันจะเป็น68 82 62แล้วก็พี่น้อง FC ทุกท่านให้มาซื้อตัวท้ายนี่ ก็คือซื้อขึ้นลงเอา81 82 83จังซี่นะพี่น้อง FC ลางผู้ลางคนเพิ่นว่าจักสิไปแนวใดแอดไปลักษณะนี้นี่แหละครับพี่น้องจักสิได้เงินเด้ถ้าผู้ใดบ่ซื้อลักษณะนั้นนี่งวดนี้บ่ได้เงินเด้อพี่น้องเด้ ซั่นดอกมั่นใจคักครับพี่น้อง FC งวดนี้เพราะว่าฝันเกี่ยวกันเกี่ยวกับ ฝันเกี่ยวอะนะ ก็ฝากไว้ไปพิจารณาเอาครับพี่น้อง FC รูปแบบแนวทางหวยซอง50,000 682ระวังนำแน่พี่น้อง ระวังหม่องไหนจี ผู้ใดซื้อ68นี่ ให้กลับเป็น98ไปนำแน่อะนะ แต่ว่าแอดบ่เขียนลงดอกแอดบ่เขียนลงมันจะเป็นหลายโตนะพี่น้อง FC ทุกท่าน มันก็จะเป็นแค่นี้แหละรูปแบบแนวทางหวยซอง50,000กันเด้ ก็จะได้ลักษณะนี้นะพี่น้อง ก็จะเป็น68 82 62แล้วผู้ใดซื้อ968ก็กลับหัวเป็น98ไปนำแน่จังซี่นะพี่น้องมันจะได้แค่3คู่ มันจะได้เป็น3คู่ตัดออกแอดตามแอดตัดนั่นมันได้มา3คู่นะพี่น้อง FC ฝากไว้ไปพิจารณาเบิ่ง รูปแบบแนวทางหวยซอง50,000ล่มคือล่มแต่พี่น้องมันนี่ล่มล่ม อ่ะพี่น้อง FC หาโชคหาหมานใส่ก่อนปีใหม่สันดอกว่าพี่น้อง FC เนาะนี่รูปแบบแนวทาง ครับพี่น้อง FC ฝากไว้ไปพิจารณา หาโชคหาหมานสันตัว พอเดี๋ยวเที่ยวปีใหม่ตัวพี่น้อง FC ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตามฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะบ่พลาด คลิปใหม่ๆข่าวสารดีๆจากทั้งช่อง เจ๊เอี้ยงชาแนลแล้วก็ประสบโชคไว้นำแน่เด้อพี่น้องเด้อนี่คือรูปแบบแนวทางแอดตัดออกมาแล้วแอด วิเคราะห์ออกมาแล้วเป็นแนวนี้แหละพี่น้อง FC เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ขออนุญาตลาลงสวัสดีครับพี่น้องครับ